กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่านนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับกันมาอีกรอบหนึ่งกับหลวงถนัดดื่มนะฮะ เราจะมาลุยกันต่อนะครับ จาก EP ที่แล้วเราก็พูดถึงเครื่องดื่มเกี่ยวกับพญานาคนะ แต่วันนี้เราต้องเตรียมนี่ไว้ก่อนเลย น้ำเปล่า เพราะว่าวันนี้เราจะชิมไอ้ตัวนี้พญานาคเหมือนกัน แต่เป็นสุราแช่สมุนไพร 12.8 ดีกรีเลยนะ
Okay.
ก่อนจะเปิด เดี๋ยวมาอ่านส่วนประกอบก่อนมีอะไรบ้าง ส่วนประกอบสำคัญเลยนะ โดไม่รู้ล้ม กระชายดำนี่มาอีกแล้ว สมุนไพรนั้นนี้ต้องมีกระชายดำนะกำลังเสือโคร่งม้ากระทืบลง และตบท้ายด้วยโปรดเชียงว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอาเลย น้ำเปล่าเตรียมพร้อมไว้แล้ว จตุคก พิสูจน์กินก่อน จะรอดไหมวะเนี่ย EP เนี้ยไอ้เหี้ยกินก็ไม่ได้แล้ว <laughs> แต่เป็นหลวงแล้วก็ต้องจัดให้สุดเห็นนะปรับ โอ้โห กูว่าไม่ใช่สุราสมุนไพรหรอกกูว่าก็คือยาดองอ่ะแต่ยาดองที่แบบขายในร้านสะดวกซื้ออ่ะ น้ำเปล่าเตรียมพร้อมไว้แล้วนะ เอาละ 1 2 3โอ้ยเย้ย กล้วยทอดกระรอกแพะโอ้ย โอ้ กูบอกเลยนะใครแดกได้ก็แดกอ่ะกูพอแต่ขวดนี้นะกูไม่แดกโอ้โหเฮ้ยแต่ว่ามันแรงจริงมันแรง แต่คือแบบโอ้ดูจากสีเนี่ยสุดจัดประหลัดบอก โอ้ย มีหน้าล่ะเขากินกันแล้วเขาแบบเมานะกูว่าควรจะต้องมีกับแก้มนะมั้งเนี่ยขนาดนี้แล้วเนี่ย ถาม รวบรัดเลยตอนนี้เริ่มจะเก็บทรงไม่อยู่แล้วกูว่าเริ่มมาแล้ว โอเคทั้งหมดนี้ก็คือ หลวงถนัดดื่มเพราะตอนนี้กูเริ่มตึงแล้วนะตึงไวชิบหายเลยเนี่ย นี่ขนาดกินไปไม่เต็มขวดด้วยนะเริ่มตึงๆแล้วเนี่ย ก็ติดตามไว้ EP หน้าจะมีอะไรจะหาอะไรมา รีวิวอ่ะ ก็จะมีสลับไปเรื่อยๆจะเป็นเบียร์มั่งเป็นเหล้าเป็นน้ำหวานเป็นน้ำผลไม้ก็รอติดตามชมแล้วกันยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube หามาเล่า จำไว้นะครับชื่อรายการของเราเนี่ยคือหลวงถนัดดื่มและช่อง YouTube หามาเล่าวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ